สวัสดีค่ะ นีน่าเองนะคะ นีน่าจาก นีน่า Beauty World ค่ะ วันนี้เป็นคลิปที่นีน่าแบบตื่นเต้นมากเป็นพิเศษ เป็นคลิปที่อัดอั้นมานาน เพราะผลิตภัณฑ์ที่น่าจะมาพูดถึงในวันนี้ ขอแอบบอกเลยว่านีน่าจะต้องปิดเป็นความลับมาแล้วถึง สี่ เดือนนะ ที่น่าไม่ได้บอกทุกคน แต่นีน่าได้ทดลองใช้แล้ว ทุกคนจำได้ใช่ไหมคะว่านีน่าได้ไปเที่ยวอังกฤษเมื่อประมาณเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา แล้วทริปนั้นเนี่ยนีน่าได้ทั้งเที่ยวแล้วก็ได้ไปชม headquarter ของแบรนด์ Dyson นีน่าทำวิดีโอไว้ด้วยนะ เดี๋ยวนะขึ้นลิงก์ให้ดูเผื่อใครยังไม่ได้ไปดูนะ ในการไปทริปครั้งนั้นไม่ใช่แค่ไปเยี่ยมชม headquarter อย่างเดียว แต่มันเป็น Secret Briefing Secret Briefing คืออะไร คือเป็นการพูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเขาแบบเป็นความลับสุดยอด ซึ่งนีน่าต้องขอขอบคุณทาง Dyson มากๆ คือนีน่าได้รับเกียรติมากๆ เป็นคนไทยเพียงคนเดียว ที่ได้ไปรับฟังการ Secret Briefing ในครั้งนั้น แล้วมันกดดันมากอะทุกคน พอฟังเสร็จได้ลองใช้ได้ฟินมันเสร็จปุ๊บ เราแบบอยากบอกทุกคน เราอยากโพสต์รูป เราอยากใช้ให้ทุกคนดู แต่มันทำไม่ได้ เพราะทาง Dyson บอกว่าสมมุติถ้าโพสต์ไปปุ๊บเนี่ยผลิตภัณฑ์นะคะของเขายังไม่ได้ launch เขาจะ launch เดือนตุลาคม เพราะฉะนั้นนีน่าไม่ควรโพสต์ก่อน วันนี้เป็นเดือนตุลาคมแล้ว แล้ววันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาเมืองไทยเพิ่งเปิดตัว ทุกคนสามารถหาซื้อกันได้แล้วเหมือนกัน เชื่อว่าตอนนี้ทุกคนคงรู้แล้วแหละว่านีน่าจะพูดถึงอะไร แต่ถ้าคนที่ยังไม่รู้นะคะ วันนี้ชมคลิปได้เลยนีน่าจะมาใช้ให้ดู จะมาพูดถึงเทคโนโลยีของเขา รับรองว่าทุกคนจะต้องชอบ เราจะต้องฟินไปกับนีน่า เชื่อว่าสมมติดูคลิปนี้จบนะ สาวๆหลายๆคนจะต้องรีบวิ่งออกไป ไปซื้อ Dyson ตัวนี้ทันที ไม่เชื่อลองดูเลยค่ะ ขออนุญาตเกริ่นพูดถึงแบรนด์ Dyson ให้ทุกคนได้ฟังนิดนึงนะคะ เพราะตั้งแต่นีน่าไปเยือน headquarter ที่เมือง Malmesbury ที่อังกฤษของ Dyson มาเนี่ย แล้วนีน่าได้ฟังเรื่องราวของเขาเนี่ยพูดเลยว่าเนี่ยรู้สึกยกย่องแบรนด์นี้มากๆจริงๆ คือแบรนด์ Dyson เนี่ยค่ะ เขาบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นบริษัทเทคโนโลยีระดับโลก เขาให้ความสำคัญกับการคิดค้นแล้วก็พัฒนาเทคโนโลยีมากๆ ลองสังเกตดูว่าผลิตภัณฑ์ของ Dyson แต่ละอันเนี่ยจะมีประสิทธิภาพเหนือผลิตภัณฑ์ที่แบบเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปที่เราเคยใช้มากันเยอะมากๆจริงๆ คือเขาเนี่ยใช้เงินนะอาทิตย์ละ แปด ล้านปอนด์ไปกับแผนก อาร์ แอนด์ ดี หรือว่าแผนกที่คิดค้นพัฒนาเทคโนโลยีโดยเฉพาะ แล้วใน Dyson เองเนี่ยเขามีพนักงานกว่าหมื่นคนทั่วทุกมุมโลก ใน หนึ่งหมื่น คนนี้ สี่พัน กว่าคนหรือ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นอะไรรู้ว่าเป็นวิศวกร คือลองดูสิ คือเป็นแบรนด์ที่เขาให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีจริงๆ นอกจากดีไซน์ที่ต้องสวยแล้วเนี่ยประสิทธิภาพของของของเขามันต้องดีจริงๆ ดังนั้น Dyson เนี่ยจึงไม่เรียกว่าตัวเองเป็นบริษัทผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้า แต่เรียกตัวเองว่าเป็นบริษัทเทคโนโลยี ที่ผลิตผลิตภัณฑ์หรือสินค้าออกมาเนี่ยเพื่อแก้ปัญหาผู้บริโภคหรือเปลี่ยนพฤติกรรมเดิมๆในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าของผู้บริโภค เขามีหลักฐานพิสูจน์มี proof นะคะ อันแรกเลยคือเครื่องดูดฝุ่นของเขา Dyson Vacuum Cleaner ของเขาดังมากๆ ซึ่งถูกคิดค้นครั้งแรกโดยเจมส์ dyson หรือว่าผู้ก่อตั้งแบรนด์นั่นเอง เจมส์ dyson เนี่ยเขาคิดค้นเครื่องดูดฝุ่นเครื่องแรกออกมาที่ไร้ถุงเก็บฝุ่น แล้วมีพลังดูดสูงมาก คนใช้เครื่องดูดฝุ่น dyson จะรู้ดีว่าแบบ เฮ้ย มันไม่เหมือนเครื่องดูดฝุ่นทั่วไป มัน work มากๆจริงๆ นั่นเป็นเครื่องดูดฝุ่นที่ช่วยเปลี่ยนมาตรฐานเครื่องดูดฝุ่นทั่วโลกให้ออกมาได้แบบดีมากยิ่งขึ้น แล้วผลิตภัณฑ์อย่างที่สองของเขา อันนี้เนี่ยเชื่อว่าสาวๆเนี่ยคุ้นชินเป็นอย่างดี นั่นก็คือ dyson supersonic ก็คือไดร์เป่าผมของ dyson เขาจะ limit ความร้อนไม่ให้ผมเราเนี่ยเสีย แรงลมของเขาคือแรงเยอะมาก อย่างนี้นะผมยาวๆอย่างเงี้ยที่เนี่ยเคยใช้อ่ะ คือแป๊บเดียวผมแห้งเลย ผมหนาขนาดไหนแป๊บเดียวก็แห้งเลยสำหรับ dyson นะคะ หนักเบา เราผู้หญิงเราเนี่ยสามารถถือได้โดยไม่เมื่อยมือปกติแล้วเนี่ยลองสังเกตไดร์เป่าผมที่แบบแรงมันเยอะๆดีๆเนี่ยไดร์มันจะใหญ่จะหนัก แต่ตัวนี้เบามากและสุดท้ายดีไซน์สวยมาก อันนี้เชื่อว่าทุกคนคิดเหมือนนี้นะ คือดีไซน์แบบเฮ้ย นี่มันเครื่องเป่าผมหมอ ทำไมมันดูดี ทำไมมันดูเก๋ขนาดนี้ อันนี้ก็จะเป็นสองผลิตภัณฑ์ของ dyson ที่น่าอยากยกตัวอย่างให้ทุกคนฟังว่าแบบเขาประสบความสำเร็จ แล้วก็แสดงให้เห็นว่าเขาแบบพัฒนาเทคโนโลยีแบบไม่หยุดยั้งจริงๆ แล้วมาถึงตัวนี้วันนี้ที่น่าจะพูดให้ทุกคนได้ฟัง ก็เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่อย่างที่น่าบอกว่านีน่าได้ลองครั้งแรกได้เห็นครั้งแรกเนี่ยว้าวมากเนี่ยรู้สึกว่าแบบต้องบอกทุกคนแล้วทุกคนน่ะต้องอยากมีติดบ้านไว้แน่นอน งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าผลิตภัณฑ์นี้คืออะไร ตัวนี้นะคะมีชื่อว่า dyson airwrap ค่ะ เป็นเครื่องอเนกประสงค์สำหรับผมของเรา มีทั้งแกนม้วนผม มีทั้งหัวไดร์เป่าผม มีทั้งหัวหวี แล้วก็มีทั้งหัวหวีแบบเกลียวแบบม้วนแบบที่ไดร์ volume อ่ะ คือมีหมดเลย เรามาเปิดกล่องให้ดูก่อนเลยนะคะ แค่ภายนอกก็ดูเลอค่ามากแล้วอะทุกคน คือมันจะเป็นความเป็นกล่องหนังสีน้ำตาลอย่างนี้นะ แล้วพอเราเปิดขึ้นมาปุ๊บ อย่างแรกที่เราจะเห็นนะคะ นั่นก็คือด้ามจับ ด้ามจับตัวนี้เป็นตัวหลักนะคะ ที่เราจะต่อไฟฟ้าเข้าไป มีมอเตอร์ มีอะไรอย่างเงี้ย แล้วตัวด้ามจับตัวนี้เราก็สามารถใส่กับหัวต่างๆ ที่เขาให้มาในกล่องได้ ไม่ว่าจะเป็นหัวแกนม้วนผมไซส์ต่างๆ หัวไดร์เป่าผม หรือว่าหัวหวีแปรงต่างๆ แปรงม้วน แปรงกลมต่างๆ ใส่เข้ากับด้ามจับอันนี้ได้หมดเลยค่ะ มาพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีกันบ้างดีกว่าที่ Dyson เขาเน้นมากๆ อย่างแรกเลยนะคะ คือดิจิตอลมอเตอร์ที่ชื่อว่า วี ไนน์ ตัวนี้ค่ะ จะบอกว่าอันนี้มีเรื่องราวตอนที่นีน่าไปอังกฤษนีน่าได้เห็นมอเตอร์ที่อยู่ใน Dyson Airwrap ตัวนี้ด้วยนะ เขาเอาออกมาจากข้างในให้ดู คือมันเป็นมอเตอร์ไซส์เล็กมาก เป็นดิจิตอลมอเตอร์ที่เล็กที่สุด เบาที่สุด และก้าวหน้าที่สุดของ Dyson เลยก็ว่าได้ คือตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ที่มีความเร็วมากกว่าเครื่องเป่าผมรุ่นอื่นๆถึง แปด เท่า แต่จะมีน้ำหนักเบากว่าครึ่งหนึ่งเลยนะ ดิจิตอลมอเตอร์นะคะ มีขนาดกระทัดรัดเล็กพอที่จะสามารถติดตั้งไว้ที่ด้ามเครื่องแทนค่ะ เพราะฉะนั้นเราจึงใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ตัวควบคุมความร้อนอัตโนมัติค่ะ เครื่องตัวนี้นะจะอยู่ส่วนนี้ของตัวด้ามจับ เมื่อกี้ตัวมอเตอร์อยู่ตรงนี้เนาะ อันนี้คือตัวควบคุมความร้อนแบบอัจฉริยะค่ะ จะบอกปกติเนี่ยเวลาเราใช้ไดร์เป่าผมเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามาจ่อตรงใกล้ๆหนังศีรษะ เรารู้เลยว่ามันจะร้อนมากๆ และนั่นแหละค่ะคือตัวการทำให้แบบผมเราแบบแห้งเสีย หรือหนังศีรษะถูกทำร้ายได้ ซึ่งของ Dyson Airwrap ตัวเนี้ยเขาจะใช้หลักการที่มีตัวควบคุมความร้อนแบบอัจฉริยะ หรือว่า Intelligence Heat Control นั่นเองนะคะ จะอยู่ตรงนี้ เขาจะวัดอุณหภูมิของเครื่อง สี่สิบ ครั้งต่อวินาที เมื่อวัดปุ๊บก็จะส่งผลไปอยู่ที่ไมโครโปรเซสเซอร์ ซึ่งก็จะช่วยควบคุมความร้อนไม่ให้ร้อนจนเกินไป ไม่ให้ผมของเราเนี่ยเสียจนเกินไปนั่นเองระหว่างที่เราใช้อยู่ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะสามารถจัดการปัญหาต่างๆของเราเวลาเราม้วนผมได้อย่างดี อย่างแรกเวลาเราม้วนผมอะความร้อนบางทีมันแบบกำหนดได้ยากมาก แล้วบางทีมันอันตราย อย่างเช่นว่าสมมติถ้าแกนอันเนี้ยของ Dyson เนาะ แต่ปกติแกนม้วนผมที่น่าเคยใช้ม้วนผมต่างๆเนี่ย มันจะร้อนที่แกน เพราะฉะนั้นเวลาเราม้วนม้วนม้วนกับเส้นผมของเราปุ๊บเนี่ย หนึ่งเลยคือเราต้องระวังไม่ให้โดนผิวหน้าเรา เพราะถ้าโดนปุ๊บมันไหม้ได้นะคะ เพราะมันร้อนมากๆ อย่างที่สองคือเรื่องเกี่ยวกับแบบทรงที่เราจะออกมา อย่างที่น่าบอกว่าบางทีเรากลัวมันจะร้อนไปเราเอาออกก่อนเนี่ยลอนมันก็จะไม่เป็นลอนแบบที่เราชอบจัดทรงได้ยากนะคะ และสุดท้ายถึงแม้เราได้ลอนออกมาแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยลอนมันจะดูไม่ธรรมชาติอาจจะดูแข็งๆได้ จะบอกว่าเครื่อง Dyson Airwrap ตัวเนี้ยตอบทุกปัญหาแก้ได้ทุกปัญหาจริงๆ โดยเจ้าเครื่อง Airwrap ตัวนี้นะคะ เขามีคุณสมบัติทั้งหมด หก ประการหลักด้วยกันนะคะ ที่น่าบอกว่ามันเลิศมาก อย่างแรกคือตัวควบคุมความร้อนอัตโนมัติตามที่น่าอธิบายให้ฟังตอนแรกนะคะ ทำให้ผมของเราเนี่ยไม่เสียด้วยความร้อน อย่างที่สองนะคะ คือ Coanda Effect เนี่ยแหละ หลักการนี้จึงทำให้ผมของเราเนี่ยถูกดูดเข้าไปในเครื่องแกนม้วนผม เดี๋ยวจะทำให้ดูมันแบบมัน Amazing มากเลยอะ คือเขาใช้หลักการใช้อากาศรอบตัวเราเนี่ยแหละ ทำให้ผมเราอะถูกม้วนเข้าไปได้โดยอัตโนมัติ เราไม่ต้องห่วงหรือไม่ต้องกังวลเลยว่า เอ๊ะ เราจะม้วนองศาไหน มันจะรึบเข้าไปได้เลย แล้วมันจะออกมาสวยมาก อย่างที่สามคือเขาออกแบบเครื่องตัวนี้มาให้ใช้ได้กับทุกสภาพเส้นผมค่ะ คือเขาจะมีแกนแบบต่างๆ หวีแบบต่างๆ ผมหยิกผมตรง ผมเรียบผมหยักโศกมีหมดเลย อย่างที่สี่นั่นก็คือการทำลอนหยิกหรือว่าทำแบบ wave curl อะไรเงี้ยทำได้หมดเลยคือมีแกนม้วนผมไดร์เป่า แล้วก็แบบว่าหวีเรียบก็ได้ สมมุติถ้าคนผมหยิกแล้วอยากทำให้ผมเรียบ หรือเรียบแบบมี volume เป็นการเป่าผม ก็มีเรียกว่าหนึ่งกล่องเนี่ยคือแบบครอบคลุมทุกอย่างทุกปัญหาที่เราเจอมาหมดเลยนะคะ คราวนี้นีน่าว่าเพื่อนๆคงรอไม่ไหวแล้วแหละ อยากเห็นนีน่าใช้เครื่องนี้ให้ดูกัน เดี๋ยวนี้จะใช้ให้ดูไล่ตั้งแต่หัวแรกจนถึงหัวสุดท้ายในกล่องนี้เลย จะได้รู้ว่าแต่ละหัวนี้ใช้ยังไงค่ะ เริ่มกันที่หัวแรกก่อนเลย อันนี้นะคะเป็นหัวไดร์เป่าผมนะ คือใครที่ยังไม่เคยมี supersonic ซื้ออันนี้คือคุ้มมาก ได้หัวไดร์เป่าผมด้วยนะคะ อาจจะไม่ยิ่งใหญ่เท่า supersonic แต่ก็ใช้ได้นะ อันนี้นีน่าใส่ตัวแกนม้วนผมไว้อยู่นะ วิธีการเปลี่ยนหัวคือง่ายมาก ให้เราพลิกไปที่แกนด้านหลังนะคะ แล้วก็กดตรงเนี้ยปุ่มตรงเนี้ยลงมาปึ๊บ มันจะเป็นการปลดล็อกแล้วเราก็สามารถดึงออก ง่ายมากแค่คลิกเดียวแล้วเราก็ดึงออกได้เลยนะคะ แล้วเวลาเราใส่ หัวตัวเนี้ยเหมือนกันเลย คือเราหารูให้ตรง แล้วเราก็ เลื่อนตัวนี้ลง แล้วมันก็ลงปุ๊บ ส่วนด้านหน้านะคะ จะเห็นว่ามีทั้งหมด สามปุ่มด้วยกัน ปุ่มแรกตรงกลางตรงนี้นะคะ คือปุ่มเปิดปิด ส่วนจุดฟ้าๆนี้เดี๋ยวนี้มาบอกให้อีกทีมัน Amazing มาก ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นแรงลมค่ะ ก็แรงลมน้อย ปานกลาง แล้วก็แรงลมมาก ส่วนอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้นะคะ จะเห็นจุดสีฟ้าข้างล่างนั่นก็คือลมเย็น แล้วก็ลมร้อนปานกลาง แล้วก็ลมร้อนมากขึ้นนะคะ ก็เลือกได้ อันนี้นีน่าเลือกแบบร้อนสูงสุด แล้วก็กำลังลมสูงสุด แต่ยังไม่ได้เปิดนะ นี่นีน่าเสียบปลั๊กแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็แค่ดันตรงนี้ขึ้นเลย โอ้โห อย่างที่นีน่าบอกว่าไดร์เป่าผมของ Dyson เนี่ย ลมมันดีจริงๆ เครื่องเบาเล็กมาก แต่ลมดูดิ แล้วสมมุติเราอยากได้ลมเย็น เราก็เปลี่ยนลมได้ อ่า ลมเย็นละ แล้วสมมุติเราอยากได้ลมแบบว่าเบาลงหน่อย เราก็ปรับ อันนี้ลมเบาเห็นไหม ลมกลาง แล้วก็ลมแบบสูงสุด โอเค นี่เรียบร้อยนะคะสำหรับหัวแรกนั่นก็คือหัวไดร์เป่าผม สมมุติเราเป่าแห้งแล้วเรียบร้อยนะคะ มาต่อกันที่หัวที่สองกับที่สามนั่นก็คือหัวแบบหวีค่ะ เห็นไหมว่าหัวแปรงแบบหวีเนี่ยมีสองรูปแบบ รูปแบบนี้นะคะจะเป็นปุ่มๆเห็นไหมตัวข้างบนน่ะจะเป็นปุ่มๆสีชมพู ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเหมาะกับคนที่ผมแบบเส้นเล็กแล้วก็เรียบลื่น ตัวปุ่มตัวนี้ค่ะจะช่วยเพิ่มวอลลุ่มให้กับเส้นผมของเรา แล้วดูดีการออกแบบของเขาอะสามารถให้ตัวนี้มันสามารถขยับได้เวลาเราแบบ ฮืดไปกับเส้นผมของเราอะมันก็จะขยับตามไม่ทำให้แบบผมที่พันกันมันแบบขาดร่วง ส่วนอีกหัวหนึ่งนะคะ อันนี้เห็นไหม ตรงหัวแปรงข้างบนมันจะแหลมๆนิดนึง ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเหมาะกับคนที่ผมค่อนข้างเส้นใหญ่ ผมหยักโศกหรือผมที่แบบไม่ค่อยได้ทรงอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่ ซึ่งอันเนี้ยเหมาะกับผมนีน่ามาก เพราะว่านีน่าเป็นคนผมหยักโศกแล้วก็หยิกแล้วบางทีก็ชอบพันกัน เขาบอกว่าหัวแหลมๆแบบนี้ค่ะ จะช่วยทำให้ผมของเราอ่ะไม่พันกัน เดี๋ยวนีน่าจะใช้หัวนี้ให้ดูนะ วิธีการเปลี่ยนเหมือนเดิมเลยนะคะ เราก็ กดตรงนี้ลง ปึ๊บ ถอดหัวออก แล้วเราก็ใส่หัวใหม่เข้าไปอย่างนี้ ฟึบ แน่ เรียบร้อยเราก็ได้หัวหวีแล้ว นีน่าจะแบบสาธิตให้ดู คือเวลาเราเปิดปุ๊บอะมันจะมีลมออกมาจากตัวแปรงด้วยตัวหวีด้วยทำให้เวลาที่เราต้องการแบบสมมติโอเคเมื่อกี้เราเป่าอาจจะไม่ได้แห้งสนิทอาจจะแห้งหมาดๆแล้วเราอยากให้ผมเราแบบมีทรงมากยิ่งขึ้น เราสามารถใช้หวีตัวนี้ต่อได้เลย เพราะตัวนี้มีลมออกมาทำให้ผมแห้งมากยิ่งขึ้นด้วย มันมีลมออกมาด้วยอะทุกคน แต่ลมอันนี้จะไม่ได้ลมแรงเหมือนเครื่องเป่าผมนะ เราก็สามารถหวีได้เลย เนี่ย สมมติผมแบบหมาดๆอะ work มาก คือดูดิ จากเมื่อกี้ตรงปลายๆที่มันจะหยิกเหมือนฝั่งเนี้ยค่ะ พอหวีปุ๊บอะทำให้ผมดูเรียบลื่นดูแบบ ไม่เรียบแป้ดูมี volume แต่แบบ volume กำลังพอดี อันเนี้ยเป็นหัวสำหรับคนผมหยิกผมฟูผมหยักโศกนะ แต่สมมุติอย่างที่น้าบอกว่าถ้าใครผมเส้นเล็กผมบาง ผมเรียบแป้เนี่ยใช้อันนี้มันจะดูพองมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากหวีสองแบบแล้วยังมีหวีอีกแบบหนึ่งเป็นหวีกลมแบบนี้ ที่ปกติเวลาเราไปร้านทำผมอะช่างจะใช้อันเนี้ยไดผมให้เราไปงุ้มๆสวยงาม มีให้ด้วยนะ เดี๋ยวนี้นะลองใช้ตัวนี้ให้ดูดีกว่า ถอดหัวเหมือนเดิมค่ะ ดันลงปุ๊บ แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ ฮึบ ล็อกเรียบร้อย เปิดเครื่อง มีลมออกมาเล็กน้อยนะ สมมุติถ้าใครไม่ได้ต้องการแบบลอนผมเยอะมาก จะเอาแค่งุ้มปลายอย่างเงี้ย หลังจากเราไดผมเสร็จอะ เป่าผมให้แห้งหมาดๆ เราก็ใช้อันเนี้ยค่ะ มาหวีต่อได้เลยเนี่ย มันก็จะได้วอลลุ่มพอสมควรนะ แล้วลมร้อนของเขาอะอย่างที่น่าบอกว่าเป็นลมร้อนแบบพอประมาณ นี่น่าจับได้เลยเนี่ยไม่รู้สึกว่ามันร้อนจนเกินไปสำหรับแกนม้วนผมนะคะ Dyson Airwrap เขามีสองไซส์ด้วยกัน จะมีไซส์ใหญ่กับไซส์เล็ก ไซส์ใหญ่เนี่ย สี่สิบมิลลิเมตร ไซส์เล็กเนี่ย สามสิบมิลลิเมตร แต่ไม่ได้มีแค่สองอัน ไซส์ใหญ่ก็มีสองไซส์เล็กก็มีอีกสองคือเป็นอย่างละคู่ ซึ่งมีความดีงามยังไงให้ดูลูกศร คือแต่ละข้างอ่ะจะมีลูกศรหันไปคนละทิศ ซึ่งมันดีต่อคนใช้งานมาก สมมุติเราอยากได้ลอนที่หมุนไปทำลูกศรอ่ะ สมมุติเราม้วนฝั่งนี้เราอยากได้ม้วนเข้า เราก็เอาลูกศรม้วนเข้าอ่ะ แล้วเราก็ทำกับผมฝั่งนี้ มันไม่ต้องงงไม่ต้องสับสนอะไรใดๆ เราดูลูกศร อ๋อ แต่ถ้าเราอยากม้วนออก เราก็เอาเนี่ยลูกศรม้วนออกมาใช้กับฝั่งนี้ แล้วก็ม้วนออกก็ใช้กับฝั่งนี้ คือเราสามารถสลับกันได้วันไหนอยากได้ม้วนเข้า ม้วนออก เราก็แค่ดูลูกศรนะคะ แล้วก็แกนเล็กก็เหมือนกันเห็นไหม แกนเล็กนะคะ ทาง Dyson แนะนำสำหรับคนที่แบบเส้นเล็กแล้วก็ตรงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะใช้แกนเล็กนิดนึงเพื่อให้หลอดเนี่ยมันอยู่ได้ดีมากยิ่งขึ้น ส่วนคนที่ผมอยากโศกแบบนีน่าเส้นหนาแบบนีน่านะคะ ก็ใช้แกนใหญ่ได้เลย หรือสมมุติถ้าใครอยากได้แบบลอนคลายๆเป็น beach wave curl ก็สามารถใช้แบบอันนี้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวนีน่าจะใช้แบบนี้ให้ดูนะต่อหัวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก่อนจะเปิดเครื่องเนี่ยขออนุญาต กิฟผมนิดนึง เวลาเราทำให้ดูเนี่ยจะได้เห็นเป็นช่อแบบ ชัดเจน เราจะเริ่มจากช่อแรกก่อนนะคะ จับมาช่อพอประมาณไม่ต้องน้อยไปหรือไม่ต้องเยอะไปนะ ประมาณนี้ สิ่งที่เราต้องทำง่ายมากๆหลังจากเปิดเครื่องคือแค่เอาเครื่องไปจ่อตรงปลายผมเท่านั้นเลยไม่ต้องม้วนอะไรใดๆ เดี๋ยวลองดู เหมือนมายากลเลยอะเปิดเครื่องนะคะ แล้วมันจะมีลมออกมานิดนึง อย่างที่เนี่ยบอก เอาไปจ่อที่ปลายผมนะ เราจับผมประมาณนี้ เอาเครื่องไปจ่อ เห็นสิ่งที่มันทำไหม มันดูดเส้นผมเราเข้าไปด้วยลม พอมันดูดไปปุ๊บ สิ่งที่เราทำก็คือปล่อยผมออก แล้วก็ขยับแกนเข้าสู่โคน มันแรปเส้นผมเราเข้ากับแกนนะคะ โดยที่เราไม่ต้องม้วนอะไรใดๆเลยอะ ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็ปล่อยออกมา ดูลอน อันนี้คืออันก่อนหน้านะ ที่ยังไม่ได้ม้วนนะคะ ส่วนนี้คือลอน ลอนที่ได้คือลอนเด้งและสวยมาก เนี่ยนีน่ายังไม่ได้สางนะ เดี๋ยวนะขอทำไปเรื่อยๆแล้วค่อยสางทีเดียวนะคะ คราวนี้มาอีกฝั่งหนึ่งบ้าง เห็นไหม ฝั่งนี้ยังแบบยังไม่โค้งงอนเลย ฝั่งนี้งอนละ เปลี่ยนแกนนะคะ อย่างที่บอกว่าถ้าเราอยากได้ลอนออกจากหน้าเนี่ย เราก็ต้องใช้ข้างละแบบ เหมือนเดิมเลย จับผมแบบนี้ จับใกล้ๆตรงปลายนะคะ เปิดเครื่อง พอเปิดเสร็จปุ๊บ เอาไปจ่อ แป๊บเดียวนะคะ มาถึงช่อสุดท้ายแล้วนะคะ จะบอกว่าคนที่แบบม้วนผมไม่เป็นไม่มีความรู้เรื่องความสวยความงามหรือม้วนผมเลย ง่ายมาก ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วมันง่ายจริงๆนะ เดี๋ยวนี้จะทำช่อข้างหน้าให้ดูนะคะ แล้วก็มีเทคนิคพิเศษที่เมื่อกี้เนี่ยบอกว่าจำได้ไหมว่ามันมีปุ่มฟ้าๆตรงเนี้ย ตรงปุ่มเปิดปิดมันจะมีสีฟ้าๆ เป็น cool shot อะเป็นการทำความเย็นเป็นช็อตสุดท้าย เวลาเราม้วนผมเสร็จปุ๊บเราเปิดร้อนไว้ใช่ไหมก่อนที่เราจะปล่อยออกมา ให้เราดันขึ้นไปให้มันเกิด cool shot นิดนึง cool shot เนี่ยจะทำให้ผมที่เป็นลอนของเราอะค่ะ เป็นลอนอยู่นานมากยิ่งขึ้น นี่คือเทคนิคของเขานะ เปิดปุ๊บ เอาวันนี้แบบไม่รู้งงๆ ใครก็ได้ เอาไปจ่อไว้เลย เดี๋ยวมันจะพันผมเราไปเองให้ดูชัดๆอีกรอบหนึ่ง เอางงๆแบบโง่ๆเลยอ่ะ แบบงงๆแบบจ่อเลย มันดีตรงนี้อ่ะ แล้วเราก็แค่ขยับมือขึ้นไปถึงโคนผม ถ้าเราอยากได้ลอนแบบปลายผม เราก็ไม่ต้องขึ้นถึงโคนนะคะ อันนี้นีน่าอยากทำให้ทุกคนดู เพราะเรานับหนึ่งถึงประมาณสิบอ่ะ สิ่งที่เราต้องทำคือเราดันอันนี้ขึ้นปุ๊บ ค้างไว้แป๊บหนึ่ง มันจะได้ลมเย็นเป็น cool shot เพื่อให้ลอนมันอยู่นานมากยิ่งขึ้น แป๊บหนึ่งปุ๊บก็ปิด เอาออกมา ดูความลอนดิ คือเราจะทำลอนฟาร่าลอนอะไรได้หมดเลยนะ กับเครื่องเนี้ย คือมันง่ายมาก ไม่รู้จะง่ายยังไงแล้วอ่ะ ใครที่ทำผมไม่เป็นนะ แนะนำเลยว่าเครื่องเนี้ย มีครบตั้งแต่เป่าผม หวีผม ไดร์ผม volume ไปจนถึงม้วนผม จะบอกว่าตอนที่เนี่ยอยู่อังกฤษเนี่ยมีถ่ายวิดีโอตอนที่เนี่ยใช้ครั้งแรกให้ทุกคนดูด้วยนะ ตอนนั้นนีน่ายังผมยาวมาก เดี๋ยวลองดูภาพกันนะคะ ว่าตอนนู้นเนี่ยผมยาวขนาดนั้นเนี่ยทำออกมาแล้วเป็นยังไง สำหรับผมวันนี้เราม้วนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ คราวนี้เราก็มาจัดแต่งทรงผมกัน อันนี้นีน่าม้วนด้วยแกน สี่สิบ คือแกนใหญ่ของเขานะคะ แต่นีน่าก็ยังไม่อยากให้มันเป็นม้วนแบบเยอะขนาดนี้ สมมุติเนี่ยจะไปงานทันทีเนี่ย สิ่งที่น่าชอบทำนะคะ นั่นก็คือหวีแบบหวีแปรงเนี้ยค่ะ มาใส่ หวีนิดนึง เพื่อทำให้ลอนมัน smooth ขึ้นหน่อยนึง เหมือนไปได volume มายังไงอย่างนั้นเลยอะลอนแบบ ลอนเด้งมาก แล้วผมเราไม่แห้งเลย สุขภาพดีมากนะคะ คือตามที่ Dyson บอกเลยว่าตัว Airwrap ตัวนี้เราสามารถใช้ได้ง่ายๆที่บ้าน แต่ผลลัพธ์ออกมาเหมือนกับเราเข้าซาลอน ซึ่งมันก็จริงนะเนี่ยรู้สึกว่าแบบผมดูดีมาก ดูมี volume ดูลอนดีสำหรับ Dyson Airwrap นะคะ เขามีขายทั้งหมด สาม แพ็คด้วยกัน เป็น สาม แบบด้วยกันนะคะ แบบแรกคือแบบนี้น่าเลย ชื่อว่า Set Dyson Airwrap Complete คือมีทุกอย่าง มีทุกหัวตั้งแต่เมื่อกี้ที่น่าใช้ให้ดูนะคะ รวมถึงตัวนี้ตัวด้ามจับด้วยนะคะ มี หก หัว แต่สมมุติถ้านับทุกอันจริงๆ เพราะอันเนี้ยมันมี สอง ชิ้นใช่ไหม มันก็จะมีทั้งหมด แปด ชิ้นนะคะ อันเนี้ยคือแบบ complete ส่วนแบบที่สองและแบบที่สามนะคะ อันเนี้ยเขาแยกให้ตามประเภทของเส้นผม อันแรกชื่อว่า volume and shape นะคะ อันนี้สำหรับคนที่แบบผมเรียบแบนผมลีบ ผมเส้นเล็ก ที่ต้องการจะเพิ่ม volume ให้ผมดูแบบใหญ่มากยิ่งขึ้น ส่วนถ้าเป็นแบบที่สามนะคะ อันนี้เรียกว่าแบบ smooth and control อันนี้เหมาะสำหรับคนผมแบบนี้นะ คือผมหยิกหยักโศกฟู จัดทรงยาก ผมที่แบบว่า ยากต่อการแบบ manage อะค่ะ ไปเลือกดูกันได้ แต่สำหรับนี้นะคะนะ ถ้าเอาแบบสบายใจ เราก็ซื้อแบบ complete ก็ได้ ซึ่ง complete เนี่ยได้ครบหมดเลยทั้งหมด แปด ชิ้นด้วยกันตามที่นีน่ามีในวันนี้นะคะ ก็ลองไปซื้อกันดูได้ส่วนเรื่องราคา หลายคนอาจจะแบบลองเดาๆคำนวณในใจ เฮ้ย มันต้องสูงมากแน่ๆเลย เพราะ Dyson เนี่ยอุปกรณ์เขาแต่ละชิ้นมันแอบค่อนข้างสูงใช่ไหม ไอตัว Supersonic ตัวไดร์เป่าผมอ่ะเนี่ยจำได้ว่าราคามัน หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท แต่เซตนี้เนี่ยพูดเลยว่ามันคุ้มมากๆจริงๆ เพราะว่าเรามีตัวนี้เป็น Supersonic แบบมินิอ่ะ อยู่ในตัวด้วยแล้วก็ยังได้อีกแบบ ยกเซตแบบเนี้ยราคาดีเนาะ คือสำหรับเนี่ยรู้สึกว่า เฮ้ย เขาตั้งราคาแบบโอเคมากๆ คือเราได้ทั้งหมดนี้ในราคาที่ใกล้เคียงกับ Supersonic เพราะฉะนั้นใครที่ไม่เคยมี Supersonic ยังไงก็ต้องซื้อแน่นอนเนี่ยรู้สึกว่ามันแบบมันคุ้มมากสำหรับสถานที่จำหน่ายนะคะ ก็จะมีสถานที่สาขาค่อนข้างจำกัดนิดนึงเพราะเพิ่งมาในไทยเนาะที่แรกนะคะมีในช็อป Dyson Demo เลยในสยามพารากอนนะคะ หรือสมมติไปในเซ็นทรัลเนี่ย ตัวนี้ก็จะขายอยู่ใน Beauty Zone ขอย้ำนะว่าไม่ใช่ เครื่องใช้ไฟฟ้านะ แต่จะอยู่ใน Beauty Zone นะคะ ถ้าใครไม่สะดวกเดินทางก็สามารถช็อปออนไลน์ได้ที่เซ็นทรัลออนไลน์นะคะ แล้วก็สามารถติดตามนีน่าทางช่องทางอื่นๆได้ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage ไอ จี หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท nina beautyworld ดอท คอม นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามชมคลิปที่นีน่าขึ้นให้ดูได้เลยนะ บ๊ายบาย